เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาพ่อค้าแม่ขายนะคะคนที่ทำธุรกิจอยู่รีบมาฟังทางนี้ค่ะเพราะว่าสี่ราศีต่อไปนี้มีดวงค้าขายปังมากเออค้าขายเราได้โชคลูกค้าเข้ารัวๆออเดอร์ไม่ขาดสาย
สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
ดวงดีวาไรตี้
อ่ะจะมีราศีอะไรบ้างไปดูกันดีกว่ามา เริ่มเลยนะคะเปิดไพ่มาเลย อ่าราศีแรกค่ะชาวราศีมิถุนช่วงนี้นะใครที่ทำเกี่ยวกับค้าขายออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้าขายของขายขนมเห็นไหมฉากหลังเราก็เป็นขนมใช่ปะอ่ะมีเกณฑ์ที่มันจะปังมากๆค่ะ บอกเลยว่าช่วงนี้ ยอดลูกค้าเข้าแต่ต้องเน้นการโปรโมทหน่อยนะคะออกส่งออกสื่ออะไรแบบนี้ไลฟ์ส่งไลฟ์สดขายของโปรโมทหน่อยแล้วมันจะดีมากๆยอดจะเข้ารัวๆชนิดที่ว่าแบบว่ารับออเดอร์กันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะ มาต่อไปจากชาวราศีตุลชาวราศีตุลคะพี่หมอรู้สึกว่า ดวงเราอะ น่าจะเป็นดวงที่เดี๋ยวจะมีคู่ค้าเข้ามาติดต่ออ่ะยกตัวอย่างเช่นเราทำค้าขายอยู่เดี๋ยวจะมี partner เข้ามาค่ะเช่นพี่คะสนใจรับแบรนด์ผลิตภัณฑ์นี้มาขายเพิ่มไหมหรือพี่คะสนใจไปร่วมลงทุนกับเรานั่นนี่นู่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาดีลธุรกิจเพิ่มถามว่าดีไหมแอบเปิดไพ่ให้นิดนึงดีไหมพี่หมอว่าดีอ่ะพี่หมอว่าดีใช้คำว่าดีแต่ว่าถึงจะดียังไงก็ต้องศึกษารายละเอียดของสัญญาแล้วก็รายละเอียดของผลประโยชน์ต่างๆให้มันครบถ้วนนะคะแต่ว่ามันดีนะ ไปจ้าราศีถัดไปชาวราศี ชาวราศีเมษชาวราศีเมษคะ ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สายสุขภาพอืมพวกแบบวิตามินโปรตีนเอ่อนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยที่เป็นสายสุขภาพช่วงนี้ดีช่วงนี้ปังเป็นช่วงที่ ตอบโจทย์เออตลาดกำลังต้องการอ่ะถ้าเกิดทำอยู่รีบโปรโมทรัวๆรับรองว่ายอดพุ่งแน่นอน ไปจ้าราศีสุดท้ายชาวราศีมังกรนั่นเองค่ะชาวมังกรคะต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากการค้าขายเออการทำธุรกิจช่วงนี้เพราะว่าที่เราทำอยู่ตอนนี้มันดีอยู่ๆมันก็ปังอยู่ๆมันก็พุ่งขีดสุดพุ่งทะยานอย่างไม่มีเหตุผลแล้วก็คือมีลูกค้าเข้ามาอาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีจับจุดการยิงแอดหรือจับจุดการ ผลิตภัณฑ์การโปรโมทได้ดีค่ะช่วงนี้ดีมากเรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นนะจ๊ะอ่านี่ก็คือสี่ราศีนะคะทำมาค้าขายรุ่งโรจน์มากๆค่ะได้เงินทำธุรกิจก็รุ่งโรจน์เช่นกันนะจ๊ะอ่ะแอบพูดนิดนึงด้วยความหลายราศีเน้นไปทางของกินใช่ปะแนะนำว่าช่วงนี้อ่ะหาสีนำโชคค่ะที่เป็นสีชมพูเออสีชมพูสีม่วงสีขาวนะพกไว้นะคะแล้วก็มันจะช่วยนำโชคเราในเรื่องค้าขายได้มากขึ้นนะจ๊ะ